เออ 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 มันไปอยู่นั่นเหรอ อิงน้ำเลย เอออิงน้ำ
เอาพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะเห็นเร่งเดือนบาดนี้เร่งด่วนด่วนเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อเช้านี้เนาะ อ่าต่อคือน้องวีเพิ่นเจ็บท้องอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะอ่าเอาจังใดก็ได้สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอ่า เอฟ ซี ที่หักแพงเบิร์ดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยพบพอกับทางน้องหลาอีกคือเก่าคือเดิมเนาะเพิ่มเติมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่าทางนี้ทางน้องวีกำลังเจ็บท้องเลยพี่น้องข่าวด่วนๆเลยตอนนี้เนาะอ่าจังใดก็ได้ทางพ่อกำลังไปนำหารถหารางอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้อ่าตอนนี้คนเรือนใกล้ท่านสองท่านสาวก็มาเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยอ่าต่อเอาเอาพี่น้องเอ้ยมาจังใดก็ได้เดี๋ยวมื้อนี้กำลังจะเก็บเครื่องเตรียมกันไปอ่าห้องหมอพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้เนาะเป็นมื้อวันที่สองเลยพี่น้องเอ้ยอ่าที่สองธันวาเลยเนาะมื้อนี้อ่าเป็นเดือนใหม่เลยพี่น้องเอ้ยคือน้องวีเพิ่นเจ็บท้องนี่อาการนี่จักสิเป็นจังใดนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถามไทยทางแม่พี่น้องเอ้ยไปจังใดก็ได้เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยโอ้ปาดทางสาวญาก็ได้ว้า
สบายดีหน่อย
ว <laughs> ชื่อจังได๋นี่น่ะ
ชื่อนุช
นุชบ่
โดย
ผู้หญิงเนาะน้องนุชพี่น้องเอ้ยว้ายมุ้ย
โดย
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อเมื่อป้อนเข่ากันเด้อ
ทางนี้ได้อุ้มเลยมือหาป้อนข้าวกันตี
โดย
<laughs> เออทางพ่อมาได้บ่รถเนาะเอาสบายดีบ่โซสบายดีบ่ดำน้ำ <laughs> เป็นยังไงเจ็บเจ็บท้องมาได้นั่นเจ็บท้องสิได้ลูกได้บ่
จังว่า คือสิแม่นแหละจักว่าเฮาก็บ่เคย
บ่ฮู้คือกันเนาะ
แม่นเพิ่นว่าว่าเจ็บท้องสิได้ลูกสิได้ลูกนั่นแหละ
เออโอ้ทางพ่อเอาสบายดีทางพ่อจังไดได้บ่รถล่าง
สบายดี ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่จนได้เพิ่นออกมา
ได้ อ๋อน้องวียังอยู่ในอยู่พี่น้องเลย
สบายดีแม่ป้าลุงเฮ้ยที่หลังหลัง
<laughs> น้องโล
ลังสีอะไร ละสิละสิ
ไปเข้าเบิ่งหน่อยยังหน่อย
เอาลูกมา
เป็นคนอยาก
ลูกมา
อืม
แต่ที่หัวก็ดอกวันนี้เต็มสวยนะ
น้องวี <laughs> น้ำลายเนาะในเลย <coughs> นี่นี่ครับ ป้าพ่นยาให้บ่
ผลหมักยาใส่ตามภาษาพื้นบ้านอันนี้หั่น
อ๋อ
พื้นบ้านพื้นเมืองเฮา
โดย
แต่จะมีอันนั้นอันนั้นเลยว่าเฮ็ดไปตามภาษาเนี่ย
เป็นจังไดน้องวี เจ็บท้องบ่เออ
เกิดแล้วสิเกิดเลยนะ
โดย
เอารถใครไป
รถนั่นบอกให้รถตรงนี้
จัก น้าบ่าวแล้ววะ
เออหลับ
ฮัลโหลน้าบ่าว
รถรถตะดองหล่าบ่แม่นนั่น
ไม่
มุ
ไม่ไม่
โมโมรถน้าบ่าวรถตะรองเนาะ
รถเขาแล้วกันหาเราครับ
เออน้าบ่าวครับยืมรถเขาเจ้าเราก็ได้
ข่อยละบ่ได้ใส่หากไม้ไปชี้ข่อยเกิดข่อยมีว่านเล็บใส่หัวจักไปถิ่มใส่ ดับเบิดมาแล้วเลย
อืม อืมอืม
คนมันเหลือท้องเลยคนใหญ่คนอ้วนมีแต่คน เออให้ได้ง่ายๆสบายเด้อ โอ้ ทาว่านทายาให้ได้สบาย ไม่ได้ยากได้ให้เกิดง่ายเกิดได้ได้ออกมา เบิ่งโลก เป็นคนหูผู้ดีอืมนะ แล้วก็ทาอีก สบายเบิ่งแยงแม่เลยว่ากำลังเข้าไปว่าสิฮดพักได้เราไปแบบคอยเก็บพัก <laughs> มาแต่เฮือน
ใช้กับไพ่หน่อยเอากับไพ่มาหน่อย
เอาพี่น้องเอ้ย
คิดอยู่ในตรงเสือ
รถมาแล้วพี่น้อง โดย เข้าไปหาศาสตร์แล้วบ่ส่ง
ใช่มาเอาอยู่ใน
ไอ้เจ้า ตัวเก่งก่อน
เอาแต่สาดนะบ่แม่ที่นอนบ่เอาบ่หรือว่าจังได
เอาเสือนอนเอามันเถอะเนาะ
เอาแหละเอาเสือนอนแหละมันนุ่มๆแน่ เอารถเสือนอนไปทั่วเขาเอาเสือนอนนี่ แม่ย่อบ่ได้ เอาไปส่งปัดก่อนมันขี้ดิน <laughs> คนที่นั่งบ่ได้
ปัดถึงตาก็ได้
เป็นยาดอกไม้ไอ้ติดตาก็ได้ <laughs> ไปปู เป็นไป โอ้เอาแปะออกมาเลย
แปะแล้ว
มาได้แปะเอ้ย
สมปูนถ่าหรือบ่
จังว่า คอยบอกเพิ่นอยู่เมื่อกี้เพิ่นกำลังสิไปผสมปูน <laughs> สารผสมปูนเพิ่น <laughs> บ่ได้ผสมตีปูน ไปโอ้เพิ่นก็อยู่ไปนำกันเนาะไปเออหาเสื้อนอนนะด้วยขึ้นไปปู
ตกก่อนเบิ่งก่อนเดี๋ยวเอาไปท้า
เอาไหมหน่อยถ้วยเอาซะอันที่นอนขึ้นนี่ เอาหมอนนำเลย ไว้ ขึ้นไปเอาเอาหมอนก่อน
ทับขึ้น
เอาจากสองหน่วยเด้อ
มานอนห่ะทับขึ้นเชื่อห่ะ ให้นั่งลูก
ให้อิงนะบ่แม่เอออิงนะเนาะ
โอ้ยเฮ้ย โอ้ยบ้านเจ้ากำบนละ นี่น่ะ แล้วนายไอ้ หน่อยไอ้ฉาก
จักไปคันหนึ่งบ่
โดยเดี๋ยวน้องสาวที่ถือก็ได้รถจักร ให้ถ้วยถือก็ได้รถจักร ตามแต่คันใดก็ได้ คันนี้ก็ได้ เอาคันนี้ก็ได้นี่ โอเค จับไว้ เจ้าถือเจ้าขี่รถจักรนำหลัง เดี๋ยวนี้จะขี่รถใหญ่นำกับเจ้า
เดี๋ยวจักไปเอาแปะบ่
เอาไปขี่รถใหญ่ก็ขึ้น
คือจักก็จับคือเออ
รถจักรก็จะเอารถจักรไปแหละ
โอ้ย เหนื่อยเฮ้ยที่ใดตีแต่ละเดียวนั่นกุบ เออ เออเดี๋ยวไม่ตันเด้อเออ
เออ ยิ้มเลยคนนี้
อีลาเอ้ย อีลาเฮ้ย
การกู นี่เลยเลยมา
เด็กจะโดนเลย จะเห็นเลยจะเห็น
ไปไปได้บ่เวีย จับได้บ่สง เอาไม่หน่อย
มาจะเป็นจะเบื่อนี่เยอะเอาแต่นั่งไม่จะเลี้ยงไม่เช็ดน่ะ ที่หัดทางนี้เออหัดเออเออ
มาดูเชง เออ
แทงไม่ให้ แทงเลย ไม่อะมันดาว
ย่างได้บ่วี
นี่กับแจงเออ
ลังคนลังคนจนย่างบ่ได้เนาะอันนี้ ย่างก็ได้อยู่พี่น้อง
นั่นแหละจะได้เป็นพวกคุณแหละบ้าน
<coughs>
เดี๋ยวก็อยู่
จมไหมบ่จม จมจมจม
เออเออ ไปอยู่นั่นครับ อิงน้ำเนี่ยเอออิงน้ำอิงรถอิงรถเออ
วาด
เอาเอาเอาจ้องก่อน
กระจ้องกระจ้อง แดดเลย เปิดจังหวะลงมอ ลงในสุขศาลานี่แล้วว่าพอ
บ่หมอกงพล
หมอของพลเลยบ่เออ คิดว่าลงบอล บอลเฮาผากลูกไปหยังไปผากอยู่พุ่นบ่ เออ อะไรใบเกิดใบหยังเอาบ่ได้
ให้อยากไปน้ำนี่
ยังให้แหละ
อยากไปน้
ให้อยากไปน้ำ ต้นกล้าอีน้องเอ้ย อยากไปน้ำแม่ มีเงินใส่น้ำมันรถ เอารถอันนั้นก็ได้เด้อถั่วเด้อ เออ รถเตงเอาไว้แล้วล็อกคอเด้อ
จับเตรียให้หนึ่งเด้อจับจับเตรียหนึ่งเด้อ โทรศัพท์มาหนึ่งกระตา
โอ้ยกันมันผู้บนกอนบนงงเงาปากเจียเดียว
มุกนั่นไป
ได้อยู่แล้ว
เขาไปนั่งอยู่ไหนพุ่นเลย
ไม่ได้เข้าเข้าเฮาจัก
เนี่ยที่เขาถือเอาไว้หมดเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ เจ็บท้อง
เจ็บเมื่อกี้นี่
หักเจ็บเลยนะ
เออ
ไม่เปิดแต่เบอร์ไม่เปิดแต่เบอร์ กัดทำแมงมาจ้ะ
ประมาณก็จะไปพูแล่นแล้วเราก็ได้
กับแมงกับกนายอะไรจะมาสิบแปดปีอ่ะ
ไปบัดนี้ นั่งนั่งโลนั่ง
เข้ามาพี่
นั่ง
พี่เข้ามาพี่
เข้าไปในแม่โลตกรถได้
เออ
โลอะไรโลไม่ชอบ
ตัวที่ทับขับ
เอาเอาเท่านั้นบริยัติได้เท่านั้น